น้นแบบ
ไม่เน้นเข้าร่วมค่ะเน้นเข้ารอบ
ใช่ค่ะไม่เน้นใช้ขาค่ะเน้นใช้สะโพกค่ะไปค่ะหัวหน้าชุดค่ะ
สวัสดีค่ะกับพวกเราช่องยิ้มกว้าง
แล้ววันนี้เห็นเราแต่งตัวแบบนี้นะคะ เราจะไปไหนกันคะน้องเฟิร์ส
เราจะไปเดินทางไกลกันค่ะ
เราจะไปเดินกี่กิโล
10 กิโลค่ะ
ไม่ใช่ค่ะน้องเฟิร์สเดือนนี้เป็นเดือนสำคัญ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของในหลวงเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะเดินทั้งหมด 10.72 โล วันนี้เราใส่เสื้อเหลืองเพื่อมาเดินเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ภายในภูมิประเทศ มีจำนวนยอด175 นายครับ
ท่านผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาก็ได้ให้โอวาทกับกำลังพล ว้าว แต่ละคนก็ตื่นเต้นไม่เบารีบขึ้นรถบัสกันเลย จะเอาคันนู้นจะเอาคันนี้ไม่ได้ครับพ่อหนุ่ม เรามีแต่รถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์อิซูซุคูโบต้าอ่ะเฮ้ย ออกเดินทางกันได้แล้วนะครับ ถึงแล้วหัวหน้าแดนสุดหล่อเราก็ได้ชี้แจงให้กำลังพลได้รับทราบถึงเส้นทาง ไปสิครับพ่อหนุ่มยืนทำอะไรนะ
กี่กิโลครับคุณแชมป์ครับ
10.72 โล
ทำไมต้อง72 กิโลครับ
เพราะเทิดพระเกียรติครับผม
เทิดพระเกียรติครับผมนี่เตรียมร่างกายมาพร้อมไหมครับ
ครับพร้อมมากเลยครับ
กิโลนะครับ
10.72 ครับ เฉลิมพระเกียรติพอดี
เตรียมร่างกายมาพร้อมไหมครับ
โหฟิตมาก ตื่นตั้งแต่ตี 3
ถ้าเปลี่ยนเป็นวิ่งเนี่ยสบายไหม
โหแป๊บเดียวครับ40 นาทีแค่นั้นแหละ
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม
ไหวไหวโถแค่นี้จ่อ พูดอย่างนี้ก็โดนแดกหมดเลยสิ
เนี่ยโยกโยกโยก เนี่ย หรือเป็นคงที่ไหน
คงจริง
คงจริง
10.72 กิโล ไปเลยค่ะ สู้ๆ
โล 40 แล้วค่ะ
เป็นกิจกรรมครับกิจกรรมร่วมเพิ่มความสามัคคีด้วย แล้วก็วัน เดือนแห่งมงคลด้วย
ครับผม
บางคนบอกว่าเดินมันชิวไปขอวิ่งเลยกันนะฮะ ยังไม่ถึง2 โลเลย ขอเติมพลังก่อนแล้วกัน
10 กิโลเมตร ก็แค่สิว
เพราะผมนั้นหิวข้าวมันไก่
แหมสงสัยหิวจริงๆนะพ่อหนุ่ม
ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับ เรียนสู้เต็มที่ครับ
สุดยอดรูปหล่อหน้าตาดีกินข้าวฟรีเพื่อนเลี้ยงนะฮะ3.66 กิโลไปกันต่อ
เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมไปกันต่อเลย
นี่ก็เป็นหน่วยข้างเคียงของเรานะครับ มาที่ร่างกายเหมือนกัน
คิดว่า20 บาท
โอ้ยคนบ้านไหน
ตอนนี้ก็8 โลกว่าแล้วครับ
8 โลกว่า
อีก2 โลนิดๆ
ตอนนี้วิ่งมากี่โลแล้ว
10.6 โลแล้วค่ะ
นี่
เดินครบแล้วค่ะหนูแถมให้อีก 200 นะคะ เป็น 10.74 บอกเลยว่าอากาศก็ดี แล้วกิจกรรมนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ตื่นเช้ามาออกกำลังกายสุขภาพดีแบบพวกเรานะคะ
ก็สนุกมากๆ แล้วก็เหนื่อยสุดๆเลยก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมเดินเทรลในวันนี้ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่ ได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
เพื่อนร่วมงานคงหิวครับ
ยอดมากเลยอ่ะหายเหนื่อยอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ย
เราทำได้ครับ
เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะสำหรับการเดิน 10.72 กิโลนะคะ วันนี้พวกเรากองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้ทำการเดินเฉลิมพระเกียรติ 10.72 กิโล เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะ